สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มึงออกมาดิ้นทำไม พวกมึงออกมาดิ้นทำไม คนรักป่าเขาจะเป็นใครมันไม่เกี่ยวอะไรหรอก นะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไร
และทุกครั้งที่เขาคอมเมนต์เขาไม่ได้ คอมเมนต์หยาบคายแม้แต่ครั้งเดียวนะเขาคอมเมนต์ด้วยหลักการเขาคอมเมนต์ด้วย
ใช่ เขา ใช่
เหตุผล
แต่ไม่พอใจไงครับทีนี้ไม่พอใจ กับคำที่เขาคอมเมนต์
ขนาดเขาโดนต่อว่าถึงพ่อแม่เขาเขายังใช้คำว่าด่าผมไม่เป็นไรแต่ด่าพ่อแม่ผม
ครับผม
คุณเป็นใครเขาก็พูดแค่นี้เองเขาไม่ได้ด่าก็ตอบหรืออะไรเลยนะ
ใช่ นะ
พวกมึงเป็นอะไร
พวกมึงเป็นอะไร
อยากด่ามาด่ากับพวกกูนี่
เป็นอะไร <laughs> เป็นอะไร
อยากทดสอบความหยาบน่ะมานี่
<laughs> พวกมึงเป็นอะไรกันมึงฮะพวกมึงเป็นเหี้ยอะไร แต่ละตัวแต่ละตัวน่ะมันดิ้นสร้างกระแสเงิน อะไรทำบ้านให้เสร็จป่ะ ให้มึงดิ้นเข้าไปดิ้นเข้าไป ฮะกลัวความจริงบ่ จะไปกลัวทำไมครับความจริง
ยังไม่เห็นมีใครออกมาตอบกูเลยว่าเรื่องที่มีการคัดค้านประกันตัวน่ะที่คนรักป่าคอมเมนต์น่ะมันจริงหรือเปล่า
ใช่และเขาก็ไม่เคยคอมเมนต์ให้ใครเสียหายมีแต่เขามาให้ความรู้นะ
มีแต่เขามาแจ้งข่าวมาให้ความรู้
เขาไม่ได้และเขาก็ไม่ได้ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ใครนะ แล้วเขาก็ไม่ได้ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ใคร ในเมื่อเขามาคอมเมนต์ เขาบอกว่า อะไรนะเห็นช่องนั้นช่องนี้บอกว่า 50,000 50,000 มันไม่ใช่นะครับ
200,000ไม่ใช่เหรอครับ
200,000ไม่ใช่เหรอครับแล้วค่าประเมินความเสียหายมันก็ไม่ใช่นะครับ 70,000 นะครับนะ อะไรของมึง ไม่ว่าจะเป็นบักดักกฎหมายใหญ่บักส้นตีนนี้มึงจะแวบๆทำไมถ้ามึงบริสุทธิ์ใจ แวบๆทำไมโชว์เลย มึงเป็นอะไรกันนักกันหนาวะเฮ้อ
พวกมึงน่ะมันก็เหมือนหมาที่แบบว่าพอกัดใครแล้วก็ลุมกัน
ครับผม ใช่
ที่จริงแล้วเรื่องนี้น่ะทุกคนก็พูดกันหมดฟังทางเนี้ย
ครับผม
มึงเวลามึงเล่นแต่พี่หู มึงคืออะไร
ครับผม แล้วเป็นยังไง
นี่ช่องกูนี่เขามาคอมเมนต์ช่องกูนี่
คือ <laughs> ต้นสายปลายเหตุคือช่องกูไง
ต้นสายไปเหตุคือช่องนี้
คือช่องกูเขามาคอมเมนต์ในช่องกู แล้วเขาก็ไม่ได้พูดจาหยาบคายและ FC ก็รู้ นะครับเนาะคนรักป่าเข้ามา เขามาคอมเมนต์ในทางที่มันดีในทางที่มันสร้างสรรค์ แต่รับความจริงไม่ได้เหรอครับพี่น้องดิ้นทำไมครับ ดิ้นทำไม มึงจะบอกว่ามึงรู้จักอัยการก็แล้วแต่หัวปอดมึง มึงจะรู้จักนายกก็แล้วแต่หัวปอดมึงแต่ยังไงที่แน่ๆมึงก็เป็นจำเลยแล้ว หรือหมักไหนอีไหนจะ
เถียง
ติดคุกแทนมัน ฮะ แต่ละตัวแต่ละตัวอีไหนบักไหนกล้าติดคุกแทนมัน
ออกมาหาเรื่องให้มันน่ะจะติดทุกคุกแทนมันเหรอหรือว่าจะ
ออกมาหาเรื่องให้มันนี่นะเพราะอะไรครับอยากให้อีนี่เข้าคุกไวๆใช่ไหม
รับผิดชอบแทนมันเหรอ อยากให้มีเรื่องอยากให้มีกระแสไง
อ๋ออยากให้มีเรื่องอยากให้มีกระแสอยากมี
กระแสมันจะมาตกเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวคดีนั่นมาเดี๋ยวคดีมินมาเดี๋ยวนั่นมาอีกแปลงสองแปลงสามมาอีก
เอาเลยกูบอกไว้เลยเอาเลย
เพราะว่า พวกนี้มันเหมือนออกมาท้าทายไง
ไอ้มึงท้าทายเข้าไปท้าทายปั๊บหาว่าเขากลั่นแกล้งปุ๊บทีนี้
อืม
นะครับน้องป้าน้อยสวัสดีครับคุณทองคำพี่ลงก่อน
อีก 7 วันอีก7
สวัสดีครับ
วัน
7 วันกูรอได้นะ7 วันกูรอได้นะ นะครับ อย่าปากดีกูบอกไว้เลย เขาไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงไหมอียานเหรออีสัตว์ อะ เขาไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงไหม แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
และกูจะบอกนะ ว่าคนรักป่าถึงจะเป็นอวตารแต่ก็ไม่ได้มีแผลเยอะที่เคยไปทำละเมิดใครนะถ้าสมมุติเขาจะมาเอาผิดน่ะพวกมึงก็เอาผิดคืนไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เคยละเมิดใคร เอาเหมือนยกตัวอย่างเหมือนอีหน้ากากหรือเอาอย่างอันนี้ก็ได้อย่าง ชาละวันหรืออย่างเงี้ยเขาเคยละเมิดคนนู้นคนนี้เขาก็ไม่กล้าจะเปิดเผยหน้าตาอันจริงเนาะ แต่คนรักป่าเขาไม่เคย คอมเมนต์ละเมิดใครนะจะบอกให้
ใช่เขาไม่เคยละเมิดสิทธิ์ของใครนะเขาก็มาคอมเมนต์
ถ้าเขาจะเล่นนะพวกมึงตายตายอย่างเดียว
ของเขาไปนะครับพี่น้องแต่ดิ้นไงครับทีนี้ ดิ้นทำไมมึงจะดิ้นทำไมพวกมึงฮะ นี่แหละครับพี่น้อง FC ยิ่งสร้างปัญหา <laughs> กูบอกไว้เลยนะ ด่าเขาเขาไม่ว่า ทำไมไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขา นิสัยสันดานหมาไงอีสัตว์ พ่อแม่มึงไม่สั่งสอนแล้วอีเวน ฮะ มึงนั่นแหละตัวดี นี่ไงอีสันอย่างนั้นอีสันอย่างนี้นี่นะคะ คืออะไรนะคือการหยอกบอกคืออะไรล้อเล่นบอก
แซว
คือการเซลโอ้เซลโคตรพ่อมึงเหรอแบบนี้ไอ้
โอ้ยแซวมันด้วย
อ๋อโอ้โคตรพ่อมึงอียาน โคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะในกูเซลมึงนะ
กูแซวมึงนะ เออ
อีส้นตีนกูเซลมึงอีสัตว์
พ่อแม่ไม่สั่งสอนหน่อย
อีลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนอีเวน อีสัตว์อีเหี้ย อันนี้กูเซลมึงนะ กูไม่ได้ชมมึงนะ <laughs> กูเซลมึงนะ
กูไม่ได้ด่านะ
กูไม่ได้ด่าด้วยกูเซลมึง
เหมือนมึงบอกว่ามึงแสะแค่แซว
มึงบอกว่าแค่แซวโอ้ยครับพี่น้อง FC ขนาดมึงยัง อะไรนะมึงยังหน้าหนาหน้าไม่อายเลย อันนี้เรามึงบอกว่ามึงไม่ได้ด่าเขา มึงด่าโคตรพ่อเขานี่นะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงเป็นใครคนรักป่าไอ้สตีนไอ้เวตไล ครบสุดเลยมึง อีสตีน อันนี้เหรอครับพี่น้อง มึงเคยรับอะไรผิดไหมล่ะก่อนที่จะไปพูดคนอื่นนะ มึงผิดที่ไหนมึงยังไม่ยอมรับเลยอีนี่ก็แถจนหีถลอกปอกเปิกหมดแล้วอีหีติดโซฟานี่ นะ รู้จักอาบน้ำบ้างมึงอีสัตว์เอ้ย
อาบน้ำบ่อยไม่ได้ อยู่ที่นู่นเนาะเขาไม่ค่อยอาบน้ำกันหรอก
มาอ๋อไม่ชอบอาบน้ำบอกหรือยังไง
เออ อย่าง อย่างหีเขาก็ใช้ทิชชู่เปียกเช็ดเอา
บอกหรือยังไงหีเซ็ตสู้เซ็ตเอาบอกหรือยังไง
ใช้ทิชชู่เปียก
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง
เช็ด
FC แบบนี้ก็มีเนาะ ใช้ทิชชู่เช็ดเปียกเอาโอ้ยสัตว์
เออ
นะ
เอามันพูดเองของมันนะ
อันนี้แหละมึงว่าบอกว่าแซวเขาด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขา เขาเป็นผิดตรงไหน แต่มึงรับความจริงไม่ได้ไง รับความจริงไม่ได้เพราะอะไรมันกระทบกระทั่งลูกมึงหรือยังไง เหรอ มันเป็นยังไง รับความจริงไม่ได้จะตาย โอ้ยอีเวน
ทำไมอ่ะถ้า FC หรือว่าคนที่อยู่ในโซเชียลไม่เชื่อถือพวกมึงอ่ะแล้วมีอวตาร คนนึงนะมาคอมเมนต์แล้วเขาเชื่อกันนี่พวกมึงจะดิ้นตายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ทำไมมีสะดุ้งล่ะครับงานนี้พี่นุ้งแดงสวัสดีครับพี่รถ
ดิ้นกันจังเลยดิ้นกับอวตารท่านนี้นะ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะพวกมึงนี่พูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อแล้วไง
สำหรับผมกูเชื่ออยู่แล้ว <laughs>
พวกกูนะเชื่ออยู่แล้ว
กูไม่เชื่อพวกมึงทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นบักรักกฎหมายใหญ่บักที่ทำคดีนี่นะ มึงจะไปแวบทำหาพ่อมึงเหรอฮะ
มีอะไรให้น่าเชื่อถือไหมไอ้ที่ผ่านมาผลงานมีอะไร
มึงมีอะไรให้น่าเชื่อถือไหม มันไม่มีอะไร มีแต่ขี้คุยครับบักขี้โม้ บักกระจอก มันมีอะไรให้น่าเชื่อถือบ้างครับพี่น้อง